คุณสงสัยหรือไม่ว่า ปริมาณขยะที่เพิ่มขึ้นเกิดจากสาเหตุใด ขยะเหล่านี้เกิดจากการทำกิจวัตรประจำวันของเรา ตั้งแต่ตื่นเช้าจนเข้านอน ตลอดจนการเพิ่มจำนวนของประชากร การขยายตัวของเมือง เหล่านี้ล้วนแล้วแต่ทำให้ขยะเพิ่มปริมาณมากขึ้น จนกลายเป็นปัญหาใหญ่ในสังคม แต่กลับถูกทุกคนมองข้ามไป แล้วเราจะมีวิธีแก้ปัญหานี้อย่างไร หากจะห้ามไม่ให้เราเพิ่มปริมาณของขยะนั้นคงจะเป็นไปไม่ได้ แต่ถ้าจะให้เราช่วยกันลดขั้นตอนการกำจัด วิธีนี้ดูจะเป็นไปได้มากกว่า เพียงแค่เราแยกประเภทของขยะ แล้วนำไปทิ้งในถังให้ถูกประเภท ก็จะช่วยให้การกำจัดทำได้ง่ายขึ้น การคัดแยกขยะแบ่งออกเป็น 4 ประเภทดังนี้ 1. ขยะเศษอาหาร คือขยะที่มาจากธรรมชาติหรือสิ่งมีชีวิต ย่อยสลายเน่าเสียง่าย เช่น เศษอาหาร ผัก ผลไม้ เนื้อสัตว์ บรรจุภัณฑ์จากธรรมชาติ ขยะประเภทนี้ให้แยกใส่ถังสีเขียว เพื่อจะนำไปทำปุ๋ยหมัก 2. ขยะนำกลับมาใช้ได้ใหม่ ซึ่งส่วนใหญ่จะอยู่ในรูปของบรรจุภัณฑ์ หรือวัสดุที่มีสัญลักษณ์รีไซเคิล เช่น ขวดพลาสติก ขวดแก้ว กระป๋อง กระดาษ เศษเหล็ก ท่อ PVC ขยะประเภทนี้ให้แยกใส่ถังสีเหลือง เพื่อจะถูกนำไปรีไซเคิล และนำกลับมาใช้ประโยชน์ได้ใหม่ 3. ขยะนำกลับมาใช้ไม่ได้ ขยะประเภทนี้ต้องใช้เวลานานในการย่อยสลาย เช่น โฟม ฟอยล์ ถุงพลาสติก ขยะประเภทนี้ให้แยกใส่ถังสีน้ำเงิน เพื่อจะถูกนำไปฝังกลบรอการย่อยสลาย แต่ละชนิดจะใช้เวลาในการย่อยสลายแตกต่างกันไป ซึ่งโฟมไม่สามารถย่อยสลายได้ จึงควรหลีกเลี่ยงในการนำมาใช้งาน 4. ขยะพิษ คือขยะที่มีสารพิษ เป็นอันตรายต่อสิ่งมีชีวิตและสิ่งแวดล้อม ไม่ควรนำมารวมกับขยะชนิดอื่นโดยเด็ดขาด เช่น หลอดไฟ แบตเตอรี่ ถ่านไฟฉาย ยาฆ่าแมลง ขยะประเภทนี้ให้แยกใส่ถังสีแดง เพื่อจะนำไปกำจัดอย่างถูกวิธี หากนำขยะพิษไปรวมกับขยะประเภทอื่น ในขั้นตอนของการกำจัดอาจทำให้สารพิษภายในแพร่กระจายสู่อากาศหรือแหล่งน้ำใกล้เคียง หากสูดดมหรือสัมผัสอาจทำให้เป็นอันตรายถึงชีวิตได้ เมื่อทราบวิธีการแยกประเภทของขยะแล้ว ก็ควรจะนำไปปฏิบัติ เพื่อความปลอดภัยในชีวิต เพื่อรักษาสิ่งแวดล้อม และเพื่อโลกของเรา